คนหน้าเงินก็จะพูดอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนนะ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ยอมไปลงเอาก็มันก็เป็นเรื่องจริงอะเงินต่อเงินไงเพราะว่าถ้ามีเงินที่ไหน บอกป้าอ้อนก็ไปที่นั่น จะบุกน้ำลุยไฟก็ไป ก็บอกเขาไปอย่างนี้มันเรื่องจริง ปณิธินาถขจรอรุณวงศ์นะคะ ในวงการเขาจะเรียกป้าอ้อน อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี มินิมาราธอนนี้ก็วิ่งมาเยอะมากเลยนะคะบางเมื่อก่อนนี้ก็ทั้งได้ถ้วยทั้งไม่ได้ถ้วยอะไรอย่างนี้นะคะ คิดว่าวิ่งได้มากที่สุดก็คิดว่าก็เป็นหลักพันนะเนาะ ฮาฟนี่ก็ไม่ใช่ว่ามีพร่ำเพรื่อเหมือนกับสิบกิโลสิบกิโลนั่นมีทั่วไปหมดเลยอ่ะอาจจะสักสองสามร้อยประมาณนั้นค่ะ วิ่งมาราธอนมาในสี่สิบสองกิโลนะคะก็วิ่งมาหนึ่งร้อยหกสิบสี่มาราธอนค่ะทำเวลาที่ดีที่สุดก็สี่ชั่วโมงครึ่ง วิ่งขึ้นตึกทั้งหมดนะนะคะสาม สามแห่งนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดครั้งค่ะ ก็มีวิ่งอัลตร้าสิบชั่วโมงตั้งแต่สี่โมงเย็นก็ไปถึงตีสี่รวมแล้วสองครั้งเองค่ะก็เลยมันสิ่งที่มันท้าทายกับชีวิตคือไม่ต้องเอามาก <laughs> เอาแค่ที่เรารู้รสชาติมันก็พอ ป้าพาไปดูรางวัลของป้านะคะไปวิ่งอุดรธานีอันนี้มีประวัตินะนอนไม่หลับทั้งคืนเลยสี่สิบสองกิโลค่ะ ทำเวลาได้ดีด้วยสี่ชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีค่ะ แล้วก็ใบนี้ก็วาริชภูมิก็ที่หนึ่งเหมือนกันค่ะโดนผีหลอกวิ่งตามหลัง ค่ะมานี่ก็สมเด็จพระเทพรับจากมือของท่านเลยนะคะ เป็นที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตรวมๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของถ้วยรางวัลที่มีอยู่ ห้าร้อยกว่าใบ ครั้งแรกเนี่ยตอนที่หกสิบนะที่ป้ามาตั้งเป้าตัวเองนะปีหนึ่งอะป้าได้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขาดอยู่บาทเดียว <laughs> ไม่รู้มันไปไหนก็ไม่รู้ว่าปีหนึ่งได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วตั้งแต่ป้าวิ่งมานี้นะคะสามสิบปีนี่เนี่ยถ้ารวมเป็นเงินก็คงจะก็หลายแสนอยู่นะคิดว่ามากกว่าห้าแสนนะก็มันก็ภูมิใจอะเนาะที่มันได้มาอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็หาไม่ใช่ได้ง่ายๆนะเงินอะสมัยนี้เนาะเอาแรงเข้าไปสู้มันอะ <laughs> ความสุขในวัย เจ็ดสิบสี่ ของป้าอ้อนนี่นะแบบมีความสุขที่สุดเลย ที่ป้าวิ่งมานี่นะ เพื่อเงินก็จริงอยู่ แต่ ป้าวิ่งมานี่มันเพื่อสุขภาพทั้งนั้น มันก็มีความสุขให้กับตัวเอง ที่เงินบางทีเป็นพันล้านร้อยล้านก็ซื้อชีวิตไม่ได้ ถ้าเรามีสุขภาพแข็งแรงแล้ว มันก็ดีไปทุกอย่างอะร่างกายจิตใจอะไรพวกนี้ดีทุกอย่าง ก็อยากชวนเชิญป้าป้าลุงลุงทั้งหลายนี่ก็มาขยับ ร่างกายบ้างสักเล็กน้อยก็ยังดีวันหนึ่งนะ สักกิโลหนึ่งหรือสองกิโลก็โอเคแล้ว เพื่อสุขภาพห่างไกลจากโรงพยาบาล